เราก็จะใช้เป็นน้ำมะนาวนะครับในการหมัก ด้วยนะครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ตักขึ้นโดยที่ยังไม่ต้องปิดไฟนะครับ ตักขึ้นก่อนเลย หลายคลิปแล้วนะฮะเคล็ดลับ บอกวิธีทอดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่งปิดไฟนะฮะตักขึ้นก่อน ประมาณนี้นะผู้ชม เท่านี้ ปลาตะเพียนคั่วพริกเกลือของเราก็ได้นะฮะเดี๋ยวไปจัดลงจานให้ชมครับ สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับ EP นี้ก็มาต่อเลยกับเมนูปลาตะเพียนนะครับซึ่ง EP ก่อนหน้านี้ก็ทำเป็นปลาตะเพียน ทอดราดซอสพริกขี้หนูกระเทียมไปนะครับเรามาต่อกันจาก EP แล้วที่เหลือปลาตะเพียนอยู่นะครับจะมาทำเป็นเมนู ปลาตะเพียนคั่วพริกเกลือนะครับนี่นะฮะเราก็จะมา เอาเนื้อปลาตะเพียนออกก่อนนะครับ แล่เอาเฉพาะเนื้อนะครับ อย่างนี้นะฮะ ปลาตะเพียนนี่เป็นปลาที่แบบมีก้างละเอียดเยอะมากท่านผู้ชม นี่นะฮะ เราจะเอาเนื้อเขาออกมาก่อนนะครับชัดไหมฮะกล้อง เดี๋ยวจะแล่ให้ชม บางส่วนนะครับ เวลาเขาลาบก็จะเหมือนกันฮะเขาจะเฉพาะเนื้อมาสับเหมือนกันอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับ ส่วนตัวกระดูกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ทำเป็น เมนู ต้ม จะเป็นต้มยำหรือต้มส้มก็ได้นะฮะสำหรับตัวกระดูกไว้ซดน้ำแบบอร่อยๆได้นะครับท่านผู้ชม จะแล่ให้ชมสักตัวนะครับ ซึ่งปลาตะเพียนนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดทำดีๆนะฮะอร่อยมากตัวเนื้อเขาเนี่ยเป็นปลาที่แบบเนื้ออร่อยมากนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องชิ้นใหญ่นะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดชิ้นใหญ่เนี่ยก้างก็จะไม่ขาดนะครับเราจะหั่นชิ้นไม่ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเลยไปคลุกแป้งแล้วก็ทอดซ้ำอีกรอบนึงครับ นี่นะครับหั่นไปครับ เราแลกมาได้แล้วฮะ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาหมักเนื้อปลากันนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะนำไปทอดนะครับ เราก็จะใช้เป็นน้ำมะนาวนะครับในการหมัก ด้วยนะครับประมาณ1ช้อนชานะครับไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นมันนี้ครับ ประมาณ ครึ่งช้อนชาเช่นกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะครับ พริกไทยป่นนิดนึง ประมาณนี้นะครับ คลุกเคล้าครับ เราจะหมักปลาของเราไว้ประมาณ15 นาทีนะครับเดี๋ยวจะมาขึ้นแป้ง แล้วก็จะนำไปทอด ให้กรอบเลยนะครับระหว่างที่เราหมักปลานะท่านผู้ชมเราจะมา สับเครื่องหรือว่าหั่นเครื่องที่เราจะทำเป็นแบบคั่วพริกเกลือนี่นะครับจะเป็นรากผักชี ต้นหอม พริกขี้หนูจินดาแดงนะฮะแล้วก็จะเป็นกระเทียมนี่นะครับจะใช้เป็นวิธีสับนะฮะ จะไม่ปั่นนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ เครื่องนี้ใส่เยอะได้เลยนะครับ ต้นหอมก็หั่นเป็นเม็ดหยาบๆนิดนึงนะครับ ก็พักไว้ก่อนนะครับ รากผักชีก็เยอะได้เลยนะครับทำทานเองใส่เยอะ หอมดีท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมไม่ทานเผ็ดนะครับก็ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงได้นะฮะแทนพริกขี้หนูจินดาแดงนะครับ แต่งสีสันให้สวยงาม คั่วพริกเกลือแบบจีนนะครับรสชาติจะไม่จัดนะท่านผู้ชมรสชาติจะกลางๆนะฮะ เป็นเมนูทานเล่นนะครับ เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ พักไปก่อนนะครับ จะไม่สับนะครับ ถ้าทำที่ทำงานนะครับเป็นห้องอาหารจีนนี้เขาจะมีแบบเป็นพริกเกลือนะครับเป็นพริกเกลือผสมเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเกลือมี ผงปรุงรสด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น ใส่ chili powder ด้วยนะครับ ปรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะพักไว้ก่อนครับกระเทียมนี่จะเยอะหน่อยนะท่านผู้ชมเราจะ ใช้แบบคั่วสดด้วยแล้วก็ทำแบบเจียวด้วยนะฮะ เสียงดังนิดนะฮะตบก่อน มานี่นะครับ เราก็พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำปลาของเรานะมาคลุกกับแป้งมันนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะปลาที่เราหมักไปนะครับ แล้วก็ลงแป้งมันลงไปเลยฮะ ใช้แป้งมันนะฮะจะแป้งมันไทยก็ได้แป้งมันฮ่องกงก็ได้นะครับ ไม่ต้องคลุกแป้งหนานะฮะเอาแค่พอเกาะนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ ทำทานเองนะท่านผู้ชม นี่นะ คลุกเลยครับ นำกระทะมาตั้งนะครับ เปิดไฟนะฮะเดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมก่อนนะครับแล้วก็ลงเป็นน้ำมันเลยครับ ใช้เป็นน้ำมันใสนะท่านผู้ชม นี่นะฮะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับ เราก็มาลงกระเทียมของเรานะฮะ ลงไปเลยครับ ประมาณเศษ2/3นี่ฮะ เบาไฟลงครับ อย่าให้กระเทียมสีเข้มจนเกินไปนะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะสีเริ่มขึ้นแล้วนะครับอย่างนี้นะฮะ ต้องเผื่อให้กระเทียมเนี่ย คลายร้อนด้วยนะครับ กองไว้ก่อนครับ เอากระเทียมออกให้หมดนะครับท่านผู้ชม เราจะใช้กระทะใบเดิมนี้ฮะทอด เนื้อปลานะครับ ลงน้ำมันเลยครับ ใช้เป็นน้ำมันใสเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม แล้วก็ช้อนเอา กระเทียมที่แบบยัง ติดอยู่นี่ฮะออกนะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะดำนะครับ พอน้ำมันเราร้อนปานกลางแล้วนะฮะแล้วก็ลงปลาไปเลยนะ นี่ฮะ เราก็ค่อยๆคนนะครับ ใช้เป็นไฟกลางไปก่อนนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับพอปลาเราเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีนะฮะเริ่มเหลืองนี้นะครับ เราก็ตัก พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นไฟแรงนะครับ อุณหภูมิร้อนจัดของน้ำมันนี้นะฮะ ทอดซ้ำอีกรอบนะครับ เพื่อเพิ่มความกรอบนะครับ รับรองว่ากระดูกหรือว่าก้างละเอียดนี้นะฮะกรอบ ทานได้หมดเลยนะครับ พอน้ำมันเราร้อนจัดนะฮะเราก็ นำเนื้อปลาลงไปทอดซ้ำนะครับ นี่ท่านผู้ชม เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะครับ รับรองว่าปลานี่กรอบ กระดูกก้างนี่ กรอบหมดเลยนะครับ นี่นะฮะจะทอดไม่นานนะครับประมาณ1 นาทีก็ได้ท่านผู้ชม ทอดรอบ2เลยนะครับแต่ว่าให้คนเร็วนิดนึงนะครับ จะแช่เนื้อปลาไว้นะครับ นี่ฮะคนเร็วอย่างนี้นะครับ เท่านี้ก็ได้นะฮะ สีปลาเราก็สวยแล้วนะครับ ตักขึ้นโดยที่ยังไม่ต้องปิดไฟนะครับ ตักขึ้นก่อนเลยหลายคลิปแล้วนะฮะเคล็ดลับ บอกวิธีทอดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่งปิดไฟนะฮะตักขึ้นก่อนประมาณนี้สีสันท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปคั่วพริกเกลือครับปิดไฟเลยครับ นี่ฮะ เราก็นำกระทะมาตั้งนะครับไม่ต้องล้างกระทะนะฮะใช้น้ำกระทะ ใบเดิมเลยนะครับนี่นะฮะ ไม่ต้องเติมน้ำมันด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำมันยังมีค้างอยู่นะครับแล้วตัวปลาที่เราทอดยังมีน้ำมันอยู่นะครับ ลงไปเลยครับ ตามด้วยกระเทียมสดที่เหลือไว้นี้นะครับ แล้วก็คั่วให้หอมก่อนนะครับ พอรากผักชีกับกระเทียมเรา หอมแล้วนะครับนี่นะฮะ เราก็มาลงเป็น พริกขี้หนูนะฮะ ความเผ็ดตามไปชอบนะครับคั่วซ้ำนิดนึงนะฮะ เบาไฟลงครับ เราก็มาลงเป็น เนื้อปลาของเรานะครับลงไปท่านผู้ชม กล้องชัดๆนะฮะมุมกว้างหน่อยครับ นี่นะครับ คั่วซ้ำนิดนึงฮะ กรอบๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะปรุงรสชาติด้วย เกลือนะฮะ ขออนุญาตใช้มือนะฮะท่านผู้ชม ประมาณ2หยิบมือนะฮะ ตามด้วยเป็นผงปรุงรสจะเป็นหมูเป็นไก่ก็ได้ท่านผู้ชม นี่นะฮะประมาณ2หยิบมือเช่นกันครับ แล้วก็ตามด้วยเป็นพริกไทยดำ แนะนำไม่ใช้เป็นพริกไทยดำนะฮะท่านผู้ชม ชอบ ถ้าชอบทานก็ใส่เยอะได้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ คั่วซ้ำครับ นี่นะฮะใช้เป็นวิธีกระดกกระทะอย่างนี้นะครับ ปกติเลยจะปรุงรสชาติแค่นี้นะฮะท่านผู้ชม เราจะทานแบบไทยๆนิดนึงก็คือจะเติมเป็นซอสปรุงรส ประมาณ1ช้อนชานะฮะเพิ่มความหอมลงไปที่ขอบกระทะอย่างนี้นะฮะ คั่วซ้ำนิดนึงครับ เราก็จะมาลงเป็น กระเทียมนะครับนี่นะฮะกระเทียมที่เราเจียวไว้นะฮะ เก็บไว้โรยหน้านิดนึงครับ ตามด้วย ต้นหอมซอยหยาบๆนะครับสุดท้ายจะใส่เป็นพริกป่นนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับถ้าไม่ทานเผ็ดอันนี้จะเพิ่มความหอม ของพริกแห้งคั่วนะครับเป็นพริกป่นนี้นะฮะ คั่วซ้ำนิดเดียวก็ได้นะฮะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม เท่านี้ ปลาตะเพียนคั่วพริกเกลือของเราก็ได้นะฮะเดี๋ยวไปจัดลงจานให้ชมครับ
Okay.
กรอบหอมๆนะครับสีสันกำลังสวยนะครับ จะใช้กับเมนูอื่นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปูเป็นกุ้ง หรือเป็นปลาชนิดอื่นก็ได้นะฮะ อาหารทะเลแล้วก็มาโรยเป็นกระเทียมที่เหลือไว้นี่นะครับ แล้วก็มาโรยซ้ำนะครับด้วย ต้นหอมซอยนะครับ ท่านผู้ชมจะวางผักชีสักยอดก็สวยนะครับ นี่ท่านผู้ชม อันนี้นะครับเมนู ปลาตะเพียนคั่วพริกเกลือ เมนูที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับนี่นะฮะหน้าตาชัดมาชิมกันหน่อยท่านผู้ชม รสชาติกำลังดี ทอดให้กรอบนะครับท่านผู้ชมทอดซอสได้ว่า อร่อย จะทานไปแบบ ทานเล่นทานกับแก้มทานกับข้าวก็ได้ท่านผู้ชมเป็นเมนูที่วัตถุดิบก็หาง่ายนะครับมีทุกภาคเลยนะฮะสำหรับปลาตะเพียนนะฮะ ชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยครับไว้พบกันใหม่ EP หน้า EP ลาก่อนสวัสดีครับ